เป็นรัฐมนตรีช่วย
ครับ
ใช่ไหมครับลักษณะอย่างนี้ไอ้นี่ครับคือในส่วนกระบวนการพอ
ที่เป็นความไม่ชอบของการลงมติคราวนี้ครับ
ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอลงมติเรียบร้อยแล้วเนี่ยประธานศาลนะฮะประธานรัฐสภา
ครับ
แทนที่จะคอยเพราะว่ามันมีขั้นตอนว่าขบวนการไอ้ตรงนี้จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
ครับ
มันก็มีสสฝ่ายค้านหรือสี่สิบหรือสี่สิบสวเขาก็จะยื่นไป
ครับ
อันนี้ไม่สนใจแล้วก็บอกว่ายื่นไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
ครับ ครับ
แล้วหลังจากเสร็จมาวันที่ยี่สิบแปดเจอช่วงบ่าย ก็แสดงว่าขบวนการนี่มันเร่งรัดที่จริงการเนี่ยหนึ่งความผิดเนี่ยมันอยู่ที่สสฝ่ายรัฐบาลอยู่ที่ประธานรัฐสภาและครั้งหลังสุดก็อยู่ที่ประธานรัฐสภานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประธานรัฐสภานะ ท่านประธานสมศักดิ์หรือรองประธาน รัฐสภาซึ่งเป็นประธานวุฒิเนี่ย
ครับ
ก็โดนยื่นข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับให้มีการว่าเป็นการทำไม่ถูกต้องเห็นไหมครับไอ้ตัวเนี้ยขบวนการผิดก็ยังทำต่อไป
ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยตุลาการศาลเสียงข้างมากก็มีมติว่าดูคดีแล้วมีมูล
ครับ
ก็เห็นว่าควรจะรับเรื่องนี้ไว้ แต่เวลาที่ศาลได้ออกมติเนี่ยนายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาสำทับว่า เมื่อร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาสสผ่านวาระสามแล้ววันที่ยี่สิบแปดยังไงก็ต้องลงวาระเนื่องจาก การวินิจฉัยกับการดำเนินการของสภาคนละเรื่องกันต้องแยกส่วนกัน นี่คือคำพูดของสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
คือ ครับต้องถามคุณสุรนันท์นะครับว่าคุณสุรนันท์ครับ
ครับ
ในในด้านเรื่องของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับ
ครับ
ในข้อฝ่ายบริหารและข้อฝ่ายนิติบัญญัติใครเป็นเจ้าของข้อครับ
ครับ
คุณทักษิณใช่ไหมครับ แล้วคนที่ได้ได้ได้ตำแหน่งมาเนี่ยเพราะอะไรครับ
ครับ
มันก็ชัดเจนทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็มีหน้าที่นะแบบที่คุณเฉลิมบอกขี้ข้าก็ต้องรับใช้นาย
ครับ
นะฮะ สิ่งที่อยู่ในคอกก็ต้องทำตามเจ้าของคอกไป
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันมีความชัดเจนแล้วก็สิ่งที่คุณสุรนันท์พูดเนี่ยผมคิดว่าด้านหนึ่งก็พูดถูกว่าขบวนการมันมีขบวนการ
ครับ
นะครับท่านนายกก็ต้องยื่นแต่ประเด็นที่มีความผิดพลาดอย่างใหญ่ยิ่งก็คือว่า บอกว่าไม่มีความผิด ต้องทำตาม
ครับ
ไม่มีความผิดได้ยังครับไม่ใช่เด็กป สี่ นะฮะ <laughs> ไม่ใช่เด็กหญิงนะครับ
ครับ
การที่อำนาจฝ่ายบริหารคุณจะตัดสินใจเนี่ยมันมีทั้งถูกทั้งผิด
ครับ
เช่นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในปีห้าสี่เนี่ยคุณก็ผิดพลาดสร้างความเสียหายให้กับประชาชนมาหมดมันก็มีความผิดแต่คุณไม่ยอมรับผิด
ครับ
ความผิดกับการที่ลงโทษก็คนละเรื่องกันนะครับเมื่อคนมีอำนาจทำความผิดเนี่ยเราก็ต้องบอกเป็นความผิดใช่ไหมฮะแก้ปัญหาเนี่ยประชาชนทั้งประเทศมันเห็นชัดเจนอยู่นะครับเที่ยวนี้ก็ทำให้มีคนตายยี่สิบกว่าคนไป
ครับยี่สิบสองคนในเวลานี้ครับ
นะ อ่ายี่สิบสองคนแล้วก็ต่อมาอีกเนี่ยมันเป็นความผิดนะครับ
ครับ
การทำให้คนตายแม้แต่คนเดียวเข้าไปเนี่ยมันความผิดอันนี้การบริหารนะจากในรถของยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการผิดพลาด
ผิดพลาด ครับ เสียหาย
ไม่สนใจเอาใจใส่นะฮะการบริหารการจัดการถ้าลงไปดูในพื้นที่ไม่ได้สนใจเลยนะครับสนใจเพื่อจะแก้ปัญหาตัวเองสนใจในการที่เดินทางไปต่างประเทศไอ้นี้ออกมา
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายกยิ่งลักษณ์ดำเนินการนะครับผิดไปเนี่ยก็จะต้องมีลงโทษคุณสุรนันท์ต้องไปบอกนายกยิ่งลักษณ์นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมเอาประจบประแจงคุณยิ่งลักษณ์ไปไม่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันมีความผิด และความผิดเนี่ยจะไปโดนโดนสองต่อนะครับทั้งทางด้านของประธานสมศักดิ์ที่ส่งเรื่องไปเนี่ยหนึ่งก็คือว่า รู้อยู่แล้วว่าเผือกร้อน
ครับ เพราะว่ามีการรับเรื่องแล้วจากตุลาการเสียงข้างมาก
แล้วก็ อ่า
ครับ
ไอ้เผือกร้อนเนี่ยแล้วเผือกมันไม่สุกด้วยนะครับ
ครับ
คุณเปลวสีเงินเขียนไว้ชัดเจนแล้วก็เป็นถ้าเป็นคนไทย ที่อยู่ในระบบการปกครองแบบพระเจ้าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่นะครับทางนายกทางประธานสภานะหรือนายกที่จะทูลเกล้าไปเนี่ยเรื่องมันจะต้องจบเรียบร้อยทั้งหมด
ครับ ครับ
นะฮะ เรื่องมันจะต้องเรียบร้อยหมด
มีการตรวจสอบความถูกต้องแม้แต่การเสนอโดยปกติไม่ต้องเป็นกฎหมายธรรมนูญก็ได้
อ่า ใช่ครับ
ถ้าในการเสนอแม้แต่เสนอผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานธุรกิจเอกชนอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องตรวจสอบความถูกต้อง
ครับ
ก่อนที่จะนำเสนอ ถ้ามันมีข้อทักท้วงอยู่ก็ทำให้มันเสร็จซะในกระบวนการนั้น
ใช่ แต่นี่คุณดื้อคุณไม่ฟังเนี่ยผมอาจจะสงสารประธานสมศักดิ์นะเพราะว่า
ครับ ครับ
<laughs> ผมคิดว่าสิ่งที่คลิปในที่พูดถ้าพี่น้องประชาชนจำได้คือว่า เขาเป็นประธานรัฐสภาที่แทบจะไม่มีอำนาจ
ครับ
เพราะเหตุว่าก็จะต้องถูกคนทางไกลสั่งมาคำพูดที่ออกมาเลยครับว่ามันก็ต้องให้คนทางไกลบอกมาว่าจะทำอย่างไร
อืม
คลิปนี้ใครพูดครับคุณสมศักดิ์ประธานสมศักดิ์ลองไปดู
ครับ
ก็คุณสมศักดิ์พูดนะฮะลองไปถามยืนหน้ากระจกเฮ้ยคลิปนี้ใครเป็นคนพูดไอ้นิ้วที่ชี้ไปน่ะมันก็ชี้มาที่ตัวเอง
ครับ
ว่าตัวเองไม่ได้มีอำนาจเป็นประธานรัฐสภาที่เสียเกียรติที่สุดนะครับในสังคมไทยระบบประชาธิปไตยเพราะว่าปล่อยให้นักโทษหนีคดีมีอำนาจมา หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ย ประธานสมศักดิ์แล้วก็นายกยิ่งลักษณ์ที่บอกแล้วทั้งสองส่วนเนี่ยมันต้องทำให้เรื่องให้มันเสร็จแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีฝ่ายค้านนะครับกับสี่สิบสวก็ได้ทำเรื่องไปยื่นไปแล้วนะครับแต่ในส่วนของ
ครับ
ประธานรัฐสภาและท่านนายกก็รับทราบ
ครับ
ขณะเดียวกัน นะครับแบบที่ ได้กล่าวมานะก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญได้รับไว้แล้ว รับไว้ด้วยห้าต่อสองและห้าต่อหนึ่งมันก็แสดงว่าคดีมันมีมูล
มีมูลแล้ว แล้วก็มีการรับแล้ว
ชี้ให้เห็นว่าเผือกนั้นเนี่ยนะครับเผือกนั้นมันยังไม่สุก
ครับ
คุณต้องทำให้เรียบร้อยก่อนแต่ปรากฏว่าพวกนี้นี่ดื้อ ไม่ใช่ดื้อแบบธรรมดา ดื้อแบบเป็นการที่ลองเชิง ดื้อแบบที่จะต้องการที่จะ ท้าทายอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับแปลสีเงินเขียนไว้ชัดเจน และเรื่องอย่างนี้เขามีขบวนการเตรียมการไว้ทั้งหมด และปัญหาทั้งหมดตรงนี้นะครับ
มี มีคนบอกว่าการดำเนินการในเรื่องที่มาสวโดยการดันออกไป โดยแม้ว่าจะมีการทักท้วงจากศาล มีการรับเรื่องจากศาลก็ตามเนี่ย เขาต้องการจะทะลุเรื่องนี้ให้ผ่านเพื่อจะเป็นบรรทัดฐานในการที่จะดันเรื่อง นิรโทษกรรมหรือกระบวนการต่อไปเนี่ยตรงนี้อาจารย์มองไง
ไอ้ไอ้นี่ก็ใช่คือเขาเขาจะทำคือเขาไม่สนใจ
ครับ
นะฮะไอ้เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องหนึ่งก็ก็ร้ายแรงอยู่แล้วนะครับ
รออยู่ครับ ครับ
แต่ปัญหาที่สำคัญเนี่ยนะครับที่อยากจะให้พี่น้องประชาชน นะฮะฝ่ายค้านและผู้มีหน้าที่รับผิดชอบสี่สิบสวคือว่าไอ้นี่มันคือเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องหัวใจถ้าเกิดว่านะครับไอ้นิรโทษกรรมอาจจะไม่ต้องทำก็ได้แต่เมื่อเขาสามารถเนี่ยเบ็ดเสร็จยึดอำนาจได้เบ็ดเสร็จทั้งสสสวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาก็ทำได้ต่อไปนี้เขา นะฮะข้า คือผู้ออกกฎหมายคือทักษิณ
ครับ
ข้าคือผู้บริหารประเทศ เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันก็เป็นในเรื่องของฮิตเลอร์ที่มาเกิดขึ้นในยุคนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ชื่อทักษิณชินวัตร
ครับ
มันมีนอกจากนั้นนะครับยังมันมีการ ทำปิดหูปิดตาประชาชน บิดเบือนข้อมูลต่างๆนะครับ
ครับ
ในสี่สิบสวนะครับในในพวกพรรค พรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าสี่สิบสวเนี่ยทูลเกล้าเพื่อตัวเองขวางการทูลเกล้าเห็นไหมครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรขโมยร้องจับขโมย
ครับ
ตัวเองเป็นคนที่ต้องการจะทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีคนออกมาปกป้อง แต่เพื่อให้ประชาชนสับสนกลับไปชี้ว่าเนี่ยมาขวาง ที่จริงแล้วเนี่ยเขาขวางเพื่อไม่ให้คุณทำผิด
ครับ
เขาขวางไม่ให้คุณที่มีเจตนารมณ์ในการที่จะทำลาย การปกครองแบบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็ออกมา
ครับ ครับ
นอกจากนั้นอีกครับเอาคุณสุรนันท์ว่าไปแล้วนะครับ
ครับ
คุณพงเทพ คุณพงเทพเทพกาญจนาเนี่ย
<laughs> แสบเลยพงเทพนี่เป็นอดีตผู้พิพากษาด้วย
ก็เป็นผู้พิพากษาที่ดูดีนะครับ
อ่า ครับ
แต่มีเรื่องครอบครัวนี้ต้องไปว่ากัน
อ่าครับ
ครอบครัวเรื่องคดีของครอบครัวต่างๆเรื่องเงินต่างๆไปมาหมดเนี่ย
เรื่องทุนอ่า อ่าครับ
ก็ต้องไปติดตามต่อ
ครับ
นะครับ
มีการต่อรองอะไรกันหรือเปล่าครับ
เสร็จ อ่าตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นบอกว่าไม่มีบทบัญญัติตรวจสอบร่างนะฮะแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้สังคมจับตาศาลนะ ว่าจะทำเกินหน้าที่หรือไม่ มันกลับกลายเป็นตลปัดหมด
ครับ
โจรมาชี้ว่าพระจะทำผิดทั้งทั้งที่พระชี้ให้กับประชาชนว่าโยม
กินเหล้ามันผิด
โยมอย่าทำผิดนะโยมอย่าทำลายศาสนานะโยมอย่าทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะ นี่ขบวนการนี่มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
นี่คือในในส่วนนี้คราวนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เขาเขายกข้ออ้างตรงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าไอ้ที่เขามาคัดค้านว่ากรณีนี้ต้องทูลเกล้าไปเลยเนี่ยเพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติเพราะในมาตราหนึ่งห้าสี่เนี่ยบอกว่าเมื่อสมาชิกรัฐสภามีความเห็นเมื่อสมาชิกรัฐสภามีการยื่นเรื่องตามมาตราดังกล่าวแล้ว นายกรัฐมนตรีจะต้องระงับการทูลเกล้าในร่างกฎหมายฉบับนั้นไว้ก่อน ก็หมายความว่าถ้าถ้าร่างกฎหมายฉบับไหนรัฐสภามีการยื่นคัดค้านไว้นายกต้องระงับการทูลเกล้าเขาก็บอกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่กฎหมายมันเหนือกฎหมายมันเหนือกว่าพรบเพราะฉะนั้นไม่อยู่ในข่ายหนึ่งห้าสี่
ก็ไอ้นี่มันเป็นการตะแบงหมดนะครับว่าเรื่องที่อย่างนี้คือปัญหาอย่างนี้ครับคือประเด็น
แบงหมดเลย
ท่านผู้ชมจะต้องติดตาม
มันมันมุมมุมที่บอกเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ให้ให้ให้เห็นชัดเจนว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็ได้นะครับ
ครับ
รายมาตราก็ได้แต่คุณเป็นการแก้โดยที่ไม่ได้แตะในเรื่องของอำนาจอธิปไตยการเข้าไปแทรกแซงอำนาจแต่การไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอำนาจรัฐนะฮะฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการเนี่ยเมื่อถ้าคุณไปเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ว่าเป็นมาตราใดมาตราหนึ่งเนี่ยมันก็ผิด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณต้องการที่จะไปยึดอำนาจ
ครับ
นะฮะฝ่ายตุลาการนะฮะแล้วฝ่าย นิติบัญญัติให้ได้อย่างสมบูรณ์หมด
ครับ
นี่คือการกระทำผิดนะฮะให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับในช่วงนี้ สถานการณ์ในต่อไปนี้ครับมันเป็นสถานการณ์ความเป็นความตายของอำนาจอธิปไตยและของพี่น้องประชาชน ถ้าจากแบบที่นะครับ
ครับ
ทำผมได้รวบรวมมาแล้วก็ได้นำเสนอไปมันก็จะเห็นว่าถ้าเขาสามารถผ่านตรงนี้ได้ต่อไปเนี่ยยกประเทศให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นในภารกิจอย่างนี้ภารกิจในเรื่องต่างๆแบบที่ผมบอกแล้วก็ต้องทำ
ครับ
แต่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะต้องมารวมศูนย์กันทำเรื่องตรงนี้ หนึ่งก็คือว่า เอาความจริงมาแล้วทำให้เกิดเข้าความเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เป็นการแก้รัฐธรรมนูญธรรมดานี่ไม่ใช่แก้มาที่สมาของสวธรรมดาแต่เป็นการยึดอำนาจเป็นการรัฐประหารนะฮะ
ครับ
โดยใช้ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัตินี่ร่วมมือกันนะฮะใช้จัดการต่างๆตรงนี้ไปเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นการยึดอำนาจรัฐ
แสดงว่าประชาชนที่เข้าใจอยู่ในเวลานี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานเนี่ยที่มองว่าการแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้เป็นการยึดอำนาจประเทศเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ถูกแล้ว
เป็นเข้าใจถูกอยู่ถูกแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าจำนวนยังไม่มากพอเพราะเนื่องจากเขาสร้างความสับสน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน จะเป็นสี่สิบสวจะเป็นขบวนการภาคประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุมนุมต่างตรงนี้นะครับ
ครับ
เราจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ทำให้เห็นว่าเราจะยอมไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับไอ้ตอนนี้มันจะเป็นการขบวนการยึดอำนาจจะเสร็จสิ้นถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำสำเร็จเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยนะครับเขาจะกุมอำนาจทั้งหมด ทำให้อำนาจอำนาจตุลาการก็ นะ
ครับ
แล้วก็ในในเรื่องของอำนาจนะฮะของในหลวงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ที่ผมได้กล่าวอธิบายไปจากดรบรรเจิดพูดไปก็จะไม่มีความหมายหมด
ครับ
เขาสามารถ ปฏิเสธทุกอำนาจได้เพราะเขามีเสียงข้างมากและเสียงข้างมากเนี่ยไม่ได้ดูที่มาของความถูกต้องชอบธรรม ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับ สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด เป็นสถานการณ์ของการยึดอำนาจและถ้าเราปล่อยให้สามารถยึดอำนาจต่อไปได้เนี่ยนี่นะครับประเทศไทยก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ต่อไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องสนใจ
ครับ
เราจะต้องมีขบวนการทำหลายๆอย่างได้มีการโอเคไปให้กำลังใจศาลเป็นเรื่องของการคัดค้าน คัดค้านต่อประธานรัฐสภาคัดค้านต่อใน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 ส่วนของท่านนายกเราดำเนินการแล้วก็จะต้องออกไปนะครับ และผมอยากจะอย่างนี้ครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่คัดค้านในเรื่องปราสาทพระวิหารนั้นเนี่ย
ครับ
เอาเสียงจำนวนนั้นมารวมกัน
ครับ
เอาทำทั้งหมดที่คัดค้านในเรื่องของพี่น้องชาวยางพาราในในเรื่องของเขื่อนแม่วงนะฮะต่างๆเนี่ยต้องเอารวมเสียงกันมา
ครับ
ให้เป็นประชามหาชนเนี่ยไปไปบอกว่า หยุดการกระทำที่จะยึดอำนาจหยุดการกระทำที่ล้มศาลรัฐธรรมนูญหยุดการกระทำที่
ครับ
ต้องการจะ ล่วงเกินอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ลบหลู่แล้วก็จะการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นเป็นการปกครองที่ทักษิณมีอำนาจสูงสุดในประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักนอกจากนี้ครับ พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะผมอยากจะเรียนไปยังส่วนของฝ่ายที่รักษาความมั่นคงของประเทศ ฝ่ายที่รักษาความมั่นคงของประเทศนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเขาสามารถยึดอำนาจรัฐประหารได้แล้วเนี่ย ผมดูง่ายๆนะถ้าเกิดว่า
ครับ
มีนายทหารนะฮะตำรวจอ่านายตำรวจพวกตำรวจแดงมีอยู่สี่ห้าหมื่นคนเนี่ย
ครับ
ต้องการจะก่อการรัฐประหารเนี่ย กองทัพจะทำหน้าที่อย่างไร
ครับ
อันนี้เห็นชัดถูกไหมครับ
ครับ
กองทัพก็จะต้องไม่ยอม กองทัพก็จะต้องออกมาปกป้องเพราะนี่คือความมั่นคง ของชาติ เป็นความมั่นคงภายในเป็นการทำลายหลักนิติรัฐ เพราะฉะนั้นกองทัพจะต้องออกมาผมอยากจะขอให้พี่น้องในกองทัพนะครับผู้รักษาความมั่นคงของชาติเนี่ยได้พิจารณาประเด็นต่างๆเหล่านี้ ถ้าสนใจผมคิดว่าไปดูของนะฮะดร.บรรเจิดของกลุ่มสยามประชาวิวัฒน์อาจารย์บรรเจิดอาจารย์คมสันหลายคนที่ได้พูดอย่างชัดเจนตัวนี้เราจะเห็นชัดเจน
ครับ
และผมคิดว่าถ้าต้องติดตามข่าวนะครับ ต้องติดตามข่าว
คือวันนี้คนเห็นคนเห็นผู้นำเหล่าทัพไปนั่ง รับประทานอาหารกับนายก เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทุกคนก็ถอดใจกันหมดว่า
ผมว่าอย่าอย่าพึ่งครับก็คือว่า
คืออย่ามองแค่ภาพตรงนั้นแต่ต้องมีอะไรลึกกว่านั้นครับ
อย่ามองแค่ภาพตรงนั้น ประเด็นอย่างนี้ครับคือว่า ไอ้สิ่งที่ทำอย่างนี้เนี่ย นะครับมันก็ทำให้ประชาชนมีความรู้สึก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะมีความรู้สึกต่อนายทัพนายกองและผู้รับผิดชอบนั้นอย่าไปว่าเขา
ครับ
เพราะนั่นเป็นการกระทำเป็นการแสดงออกของตัวท่านเอง
ครับ
แต่ข้อสำคัญเนี่ยลึกๆท่านจะคิดอย่างไรต่างๆเนี่ย
ภาระหน้าที่ครับ
ภาระ